สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา เรียนนะคะการเขียนโปรแกรมนะคะด้วยการทำซ้ำนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้ทำใบงานนะคะ เรื่องการทำซ้ำเหมือนกันนะคะ โดยที่เราจะสั่งให้ โปรแกรมนะคะ เคลื่อนไปที่ตำแหน่งสุ่มทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ โดยใช้คำสั่งทำซ้ำนะคะ ซึ่งคำสั่งทำซ้ำเนี่ยเราก็เอามาจาก กลุ่มคำสั่งควบคุมนะคะ สีส้มนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าสีเหลืองเข้มนะคะ นั่นก็คือการที่สั่งให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งสุ่มเนี่ย10 ครั้งนะคะ การทำงานของคำสั่งทำซ้ำก็คือคำสั่งที่อยู่ภายในบล็อกคำสั่งทำซ้ำนะคะ จะทำงานซ้ำๆตามจำนวนรอบที่เรากำหนดนะคะ เราสามารถกำหนดรอบให้มันได้นะคะ เราจะกำหนดกี่รอบก็ได้นะคะ ด้วยการกรอกตัวเลขลงไป สมมติว่าคุณครูอยากให้มันบินไปที่ตำแหน่งสุ่มทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ เห็นไหมมันก็บินไปที่ตำแหน่งสุ่ม 5 ครั้งนะคะ อย่างรวดเร็ว ทีนี้นะคะวันนี้คุณครูจะพามาให้เด็กๆเนี่ย รู้จักการเคลื่อนไหวนะคะ การเคลื่อนไหวแบบเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้มันเร็วเกินไปเราต้องสั่งให้มันรอนะคะ สัก 0.3 นะคะ อันนี้มันก็ไปที่ตำแหน่งสุ่มนะคะ เดี๋ยวครูเอาเมื่อคลิกมาใส่ก่อนนะคะ นี่นะคะมันก็จะบินไปที่ตำแหน่งสุ่ม 5 ครั้ง แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่า มันไม่กระพือปีก คุณครูวันนี้จะพามาให้ผีเสื้อของเรากระพือปีกนะคะ ด้วยการใช้คำสั่ง ทำซ้ำนะคะ แล้วอีกคำสั่งหนึ่งนั่นก็คือคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มสีม่วงนะคะ นั่นก็คือคำสั่ง ชุดถัดไปนะคะ ก็คือการเปลี่ยนชุดให้กับ ผีเสื้อนะคะ ให้เรามาดูที่คอสตูม เนี่ยผีเสื้อจะมีชุดทั้งหมด 2 ชุดนะคะ ถ้ามันจะมีชุดที่กระพือปีกเนี่ยชุดที่กระพือปีกไว้ด้านบนกับกระพือปีกไว้ด้านล่างนะคะ ถ้ามันสลับกันเร็วๆแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนผีเสื้อกระพือปีกนะคะ ซึ่งเราจะคำสั่งชุดถัดไปเนี่ยมันคือคำสั่งให้ รูป2รูปนี้นะคะทำงานสลับกันอย่างเร็วๆทำให้เหมือนผีเสื้อกระพือปีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันกระพือปีกอย่างไรนะคะ สังเกตนะคะว่ามันจะกระพือปีกหรือยัง มันกระพือปีกแล้วนะคะ มันกระพือปีกแล้วทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ถ้าเราอยากให้มันกระพือปีกนะคะ บินแบบเป็นไปธรรมชาตินะคะ ให้ใช้คำสั่งชุดถัดไป ตัวละครอื่นก็เหมือนกันนะคะ แมวเหมือนกัน ถ้าอยากให้มันเดินนะคะ เราก็ใช้คำสั่งชุดถัดไปเหมือนกันนะคะ มันจะขยับขานะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างผีเสื้อนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็มาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งสถานการณ์ปัญหาในครั้งนี้ก็คือ ให้นะคะ ผีเสื้อตัวนี้บินไปหาดอกทานตะวันนะคะ เราก็พูดว่าสวัสดีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาบล็อกคำสั่งเมื่อคลิกออกมานะคะ เป็นการสั่งให้ธงเขียวทำงาน ทีนี้เราก็กำหนดจุดเริ่มต้นให้กับผีเสื้อนะคะ ซึ่งคุณครูจะให้มันเริ่มต้นที่ช่องแรกนะคะ คุณครูก็ลากผีเสื้อมาไว้ที่ช่องแรกนะคะ แล้วคุณครูก็ไปเอาคำสั่งนี้ออกมา เป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นให้กับผีเสื้อนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมสั่งให้ผีเสื้อหันไปทางขวาด้วยการใส่คำสั่งหันในทิศทาง 90 องศานะคะ มันจะบินไปข้างหน้า ทีนี้เราจะให้ผีเสื้อเนี่ยเคลื่อนที่นะคะ โดยคุณครูจะใช้คำสั่งทำซ้ำอันนี้นะคะ ทั้งหมด 10 รอบนะคะ ถ้าเราอยากให้ผีเสื้อมันบินนะคะ กระพือปีกเราต้องใช้คำสั่งอะไรนะ ครั้งที่แล้วที่คุณครูสอนไป ใช้คำสั่งชุดถัดไป ลองดูซิว่ามันจะกระพือปีกหรือเปล่า มันกระพือปีกแล้วนะคะ แต่ว่ามันเร็วไปใช่ไหม เราก็ต้องมากำหนดเวลาให้มันนะคะ เราจะใส่เป็น 0.3 นะคะ พอกำลังดีนะคะผีเสื้อกำลังบินแบบกำลังดีเลย ทีนี้เราจะต้องบินไปข้างหน้าทั้งหมดกี่ช่องคะ ถึงจะต้องไปเลี้ยว 2 ช่อง คุณครูก็จะเอาเคลื่อนที่นะคะมาใส่นะคะ ซึ่งในคำสั่งทำซ้ำตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่คำสั่งกี่คำสั่งก็ได้นะคะ และมันก็จะทำงานจากคำสั่งที่1นะคะ คือคำสั่งจากบนลงล่างนะคะ ทำไปทีละคำสั่งทั้งหมด 10 รอบนะคะ นี่ในครั้งนี้ก็คือมันจะกระพือปีกทั้งหมด 10 รอบนะคะ แล้วมันก็รอ 0.3 วินาที แล้วมันก็ค่อยเคลื่อนที่ไป 19 นะคะ ไหนลองดูซิว่าจริงหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันก็เคลื่อนที่ไปแล้วก็กระพือปีกไป ทีนี้มันมาได้แค่ช่องเดียว เราต้องใส่อะไรเพิ่มคะ ใส่ 9 เพิ่มจาก 10 เป็น 20 นะคะ ไหนดูซิ มันก็บินมาถึงช่องที่2แล้ว ทีนี้มันจะไปหาดอกทานตะวัน มันต้องเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายคะเด็กๆ มันต้องเลี้ยวซ้าย ถ้าคำสั่งเลี้ยวซ้ายเราต้องใช้อันนี้นะคะ นี่คือคำสั่งเลี้ยวซ้าย เรากำหนดเป็นกี่องศานะ 90 องศานะคะ ไหนลองดูซิ ปึ๊บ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  มันก็หันไปแล้วนะคะ หันไปหาดอกทานตะวันแล้วทีนี้ เด็กๆคิดว่าเราใช้คำสั่งเหมือนเดิมไหมที่จะให้มัน บินไปหาดอกทานตะวันนะคะ มันจะต้องใช้คำสั่ง บินแล้วก็กระพือปีกเหมือนเดิม แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ไปอีก 29 นะคะ มันก็จะไปถึงดอกทานตะวันนะคะ ให้เรา ทำซ้ำอีกนะคะ เราไปคำสั่งทำซ้ำออกมา แล้วเราก็ให้มันกระพือปีก เราก็ต้องใช้คำสั่งชุด ถัดไป ไม่ให้มันกระพือปีกเร็วเกินไป เราต้องสั่งให้มันรอกี่วินาทีดีแล้วแต่เด็กๆนะ คงจะให้มันรอ 0.3 วินะคะ ทีนี้มันต้องเคลื่อนที่ใช่ไหม มันต้องบินไปหาดอกทานตะวัน มันต้องเคลื่อนที่ทั้งหมดกี่ก้าวนะที่เราใส่ 29 ไหนลองดูซิ มันก็บินไป แล้วมันก็เลี้ยวซ้าย แล้วมันก็บินไปเรื่อยๆนะคะ มันไปถึงดอกทานตะวันแล้ว แต่ว่ามันต้องหันหน้าไปหาดอกทานตะวัน ให้มันหันไหน หันขวาหรือหันซ้าย มันต้องหันขวานะคะ ใช้ 90 องศาเหมือนเดิมนะคะ มันก็หันขวา ไหนลองดูซิ หันขวาจริงหรือเปล่า มันหันขวาแล้วนะคะ คุณครูจะให้มันทักทายดอกทานตะวันสักนิดหนึ่ง ครูจะให้มันพูดนะคะว่าสวัสดีนะคะ ไหนลองดูซิ นี่ก็เป็นการทำงานนะคะ เป็นการสั่งให้ผีเสื้อเนี่ยบินไปหาดอกทานตะวันนะคะ โดยที่เราใช้คำสั่ง ทำซ้ำนะคะ โดยที่เรารู้จำนวนรอบที่แน่นอนนะคะ เรารู้ว่าจะให้มันเดิน 29 ทั้งหมด 10 รอบนะคะ เนี่ยทั้งหมด 10 รอบนะ อันนี้ก็เป็น 10 รอบแรกนะคะ ให้มันเดินไปทาง ขวา แล้วก็ให้มันเลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินตรงไปหาดอกทานตะวันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใบงานนะคะ เพื่อทบทวนความเข้าใจของเด็กๆนะคะว่า เข้าใจจริงหรือเปล่านะคะคุณครูมีใบงานให้นะคะ มาดูที่สถานการณ์ปัญหากันนะคะ สถานการณ์ปัญหาให้เด็กๆอ่านนะคะผึ้งน้อยตัวหนึ่งบินไปหาเกสรดอกไม้ตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าผึ้งน้อยเนี่ย ต้องการเกสรดอกไม้จากดอกทานตะวัน ขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยช่วยผึ้งน้อยบินไปหาดอกทานตะวันสิ หลังจากนั้นให้พูดว่าขอเกสรหน่อยนะเจ้าทานตะวันคุณครูจะอธิบายคำสั่งนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งทำซ้ำนะคะ ให้เด็กๆเอาคำสั่ง เขียนเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ จะใช้คำสั่งอะไร เขียนเข้าไปด้านในแล้วก็กำหนดจำนวนรอบให้กับมันนะคะ สำหรับคำสั่งไปข้างหน้านะคะ นั่นก็คือถ้าเราใช้คำสั่งนี้นะคะผึ้งน้อยนะคะจะบินมาข้างหน้า1ช่องนะคะ ถ้าใส่2อันมันจะบินมา2ช่อง ถ้าใส่3อันจะบินมา3ช่องนะคะ ทีนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆนำบล็อกคำสั่งที่ครูสั่งเนี่ยที่ครูกำหนดให้เนี่ยนะคะ มา วาดลงในช่องนี้นะคะเป็นการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งน้อยเนี่ยบินไปหาดอกทานตะวันเด็กๆจะให้มันบินไปทางไหนให้เด็กๆลองเขียนโปรแกรมออกมาซิด้วยคำสั่งนี้นะคะที่ครูกำหนดให้นะคะ บางคำสั่งอาจจะ ไม่ได้ใช้หรือบางคำสั่งอาจจะใช้นะคะ อาจจะไม่ใช้ทั้งหมดแล้วแต่คนนะคะว่าเด็กจะเขียนยังไงนะคะถ้าเด็กมีข้อสงสัยนะคะในใบงานเด็กๆสามารถแชทเข้ามาถามคุณครูได้นะคะทางช่องทางไลน์นะคะ สำหรับใครนะคะที่เรียนมาถึงตรงนี้นะคะครูก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะที่มีความตั้งใจเรียนนะคะ แม้ว่าเราจะเรียนแบบออนไลน์นะเด็กก็ยังมีความมานะพยายามนะคะ เรียน มาจนถึง วินาทีสุดท้ายกับคุณครูนะคะ ก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ขอให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจทำงานนะคะ เขียนโปรแกรมให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ